ผู้ชมคะเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นการย้อนเรื่องราวนะคะนางเอกดังเนี่ยตบกันสนั่นเลยค่ะต้องหยุดถ่ายเลยเอาสองคนนี้แยกออกจากกันทันทีนะคะเพราะว่านางเอกสองช่องดังเนี่ยพัลวันกันกลางสตูเลยค่ะทีมงานเนี่ยต้องจับแยกจนต้องแบบว่าเลิกกองเลยนะคะคือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครค่ะแต่ว่านักปั้นชื่อดังอย่างเฮเลนปวราค่ะเขาออกมาย้อนเรื่องราวในวงการบันเทิงนะคะโดยมีการโพสต์คลิปลง TikTok ค่ะเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยเขาเคยออกมาพูดถึงเรื่องราวที่บอกว่าเนี่ยมีนางเอกยุค 90 แย่งซีนค่อนข้างจะแบบดุเดือดเลยแหละอันนี้เราไม่ทราบนะแต่ที่รู้จริงๆก็คือนางเอกยุค 90 เนี่ยตบกันสมัยก่อนเนี่ยจะมีหนังสือแคตตาล็อกที่ใส่เสื้อผ้าไว้น่ารักแฟชั่นอะไรแบบนี้นะคะเหตุเกิดที่สตูดิโอถ่ายภาพแถวสุทธิสารทีนี้ นางเอก คนหนึ่งนะคะวิกน้อยสี กับนางเอกวิกมากสีค่ะเขาก็ไปถ่ายแบบแล้วไปเจอกันที่นั่นตอนนั้นเนี่ยทุกคนไม่ได้รู้จักกันนะคะไม่ได้สนิทกันด้วยเพราะว่าต่างคนต่างอยู่คนละช่องเนาะแต่มาถ่ายหนังสือด้วยกันต่างคนก็ต่างถ่ายห้องแต่งตัวค่อนข้างที่จะเล็กพอสมควรค่ะมีกระจกแค่บานเดียวเองนางเอกวิกน้อยสีกำลังแต่งหน้าอยู่ส่วนนางเอกวิกมากสีเนี่ยก็เหมือนว่าตอนนั้นต่างคนต่างกำลังดังด้วยนางเอกวิกมากสีก็บอกเธอช่วยขยับให้เราหน่อยได้ไหมเราจะแต่งหน้าเราจะถ่ายแล้วด้วยนางเอกวิกน้อยสีได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าตีมือทำเป็นแบบเฉยไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่งหน้าต่อไปนางเอกวิกมากสีก็เลยบอกว่าเธอ ละครที่เธอเล่นเรื่องนั้นน่ะเธอเล่นดีนะที่เล่นเป็นคนปัญญาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนางเอกวิกน้อยสีก็แบบโหของขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นไปกระชากตบเลยอีกคนนึงก็ไม่ยอมสาวใต้สู้กลับสิคะตบกับพลวันเลยคุณผู้ชมค่ะวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากองเขาเนี่ยแทบจะไม่ได้ถ่ายกันเลยนะคะต้องหยุดถ่ายเลยเพราะว่าต้องจับสองคนนี้แยกออกจากกันหลังจากนั้นค่ะต่างคนก็ต่างไม่ยอมนะคะแม่วิกน้อยสีก็โทรตามแฟนมาใหญ่เลยยกพวกมาเลยแม่วิกมากสีก็ไม่ยอมเหมือนกันค่ะโทรตามแฟนมาเหมือนกันแฟนนางเนี่ยอยู่แถวรามก็เลยขนผู้ชายมาเต็มคันรถเลยมาดักที่หน้าปากซอยจะเอาเรื่องกันให้ได้เลยนะคะต่างคนก็ต่างไม่ยอมค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเคลียร์กันได้ลงตัวแล้วก็เหมือนว่าตอนนั้นเป็นข่าวดังมากๆต่างคนต่างด่ากันไปด่ากันมาดังมากๆเรื่องนี้เขาก็มาเปิดหัวไว้ประมาณนี้นะคะคือก็ออกมาย้อนเรื่องราวให้แบบหลายๆคนสงสัยอีกนะชาวเน็ตเขาก็อยากรู้อีกแล้วว่าคือใครกันแน่นะคะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคือใคร